วว้าวเหมือนมองกุฎเลยอ่ะสวยมากไหมครับหอมมากๆหยอมมาก <c oughs> ในที่สุดก็ได้กินเกาลัดลูกใหญ่มากโอเคสุดยอด สวัสดีค่ะว้า wow, ววันนี้นะ่าอ,อ๋อถ้ำลมแรงมากเลยนะคะทุกคนคะ่ะดูสิฝนก็ตกบรรยากาศเงาเงาแบบนี้เราจะทำอะไรกันดีคะทุกคนเราจะมากินเกาลักกันค่ะสวัสดีค่ะลุงซาพาแซบวันนี้ทุกคนคะ่ะเราได้สิ่งนี้มา มันคือมันคือ,ม,คอมันคือเกาลักนั่นเองค่ะทุกคนค่ะวันนี้หน้าออทัมนะคะทุกคนค่ะเป็นหน้าที่แบบว่าใบไม้ร่วงบรรยากาศเหงาเงาเศร้าๆข้างนอกค่ะทุกคนค่ะมิน้ก็เลยสิมากกินเกาลักดณฤดูนี้เขาเหมาะในการกินเกาลักนะคะทุกคนค่ะเกาลักฝรั่งบรรยากาศแบบนี้เราต้องกินเกาลักค่ะทุกคนค่ะดูเกาลักฝรัง่งลูกใหญ่มาก บิ๊กบึ้มไหมคะลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนคะ่ะดูความเกาลัดของเขาเนาะดูใหญ่มากทุกคนคะ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำวิธีการอบในโอเว้นนะคะทุกคนคะ่ะอบในไมโครเวฟนะไม่ไม่ใช่ไมโครเวฟเป็นโอเว้นนะคะก่อนอื่นต้องมาตัดตรงนี้ก่อนเนอะทุกคนคะ่ะเพื่อให้แบบว่ามันไม่เป็นระเบิดในอน,นั้นนะ เรามาแหกเขาก่อนนะคะเพื่อที่เขาไม่ได้เป็นระเบิดในตู้อกของเรานะทุกคนนี่ให้มันแตกออกจากกันแบบนี้นะดูสิหลังจากหั่นแบบนี้ได้แล้วนะทุกคนเอาแช่น้ําไว้แบบนี้นะไม่งั้นมันจะไประเบิดอยู่ในตู้อกเราเลยดิินะ นี่หั่นให้ได้แบบนี้ให้มันถัดกว่าจะกันนะคะทุกคนภาษาเยอรมันเรียกเก่าลักว่ามัโลนีนะคะทุกคนคะ่ะมัโลนีคาสตาเนียนเป็นภาษาเยอรมันนะคะลุงยูซูริกฝั่งซูริกใช้ภาษาเยอรมันนะคะทุกคนคะ่ะเพราะว่าซูริกไกลกันกับเยอรมันเดี๋ยวเรามาวอร์มโอเวนเราก่อนนะคะ เอาที่ two h u เดท e d นะทุกคนทุกคนกระดาษลงรองแบบนี้เราต้องวางเอาอันที่ถูกหันไว้บนข้างบนนะทุกคนเสร็จแล้วเอาน้ำมาวางตรงกลางนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าบ,บ่แห้งใช่ไหมเพื่อให้น้ำม,มันอายออกมา,วาเวลาห่าอบเราได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันนะคะนี่จะเอาเข้าไปอบแลวนะผ่านไปประมาณสิบนาทีแล้วนะคะทุกคนคะ่ะอุร้อนม,มากผ่านไปสิบนาทีเราจะเอาน้ำนี่นะเห็นมันบ่แห้ง หลังจากนั้นสิบนาทีกินได้แล้วว่า three two one action เรามาดูว่ามันได้หรือยังนะคะอุ้ยยม very h o r d let's see no wow, I think it's okay <S want to take one shall so we take okay try mm hmm. สิาค่อน,นผ่านไป30สนาทีเราได้แล้วเรามามดูกันว้าวนี่ร้อนมากเลยนะสวยไหม เหมือนมองกุฎเลยอะ่ะสวยมากไหมครับหอมมากมากโอยหอมมาก <laughs> <Okay. S 2> ทุกคนคะเราก็ได้เกาลักมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมากินเกาลักกันนะว้าวแมเปเวดดีค hmm. mm ุณแมกบัวอือมเมญคุณ เ้องก p e ดบกำอทุกคนในที่สุดก็ได้กินเกาลัดลูกใหญ่มากอเคสุดยิ่งกว่าสุดลูกใหญ่มากมาก

ja genau auch noch dass sie haben zum Spekulationen von uns aber das ein Schiff das ist was wo Queen Elisabeth Elizabeth zwei Kaiser ja genau ja genau das ist mega zum eine Putz so ja. ja. das ดูความใหญ่ของไทยมากเลยไทยแลนด์อ um, ีทูสมอลสมอลเลยเลยยิ hmm. il, ่ง The China from China หวานมากหวานแล้วก็หอมมากมากเลยค่ะทุคนค่ะหวานจริงๆลูกใหญวิ่งเข้านือสุดี่มเลียงอบอกวาใหญ่มากมันร้อนนะคะร้อนมาก บีทดำหนึ่งอิ่มหน่อยเลยลุกเลอีสติกี้ไรเลยโซีทมันใหญ่มากมาโรนีมาโรนีมาโรนี Das bist du das Beste, du bist im Training. Mit dem mhm. Spiel, Zwei Stunden, wow. Der schlug direkt zwei Stunden. Ich bin kaputt. Mhm. Musst du musst vielleicht mal Dinge so machen. Ja. Alles, alles. Mhm. Kraft, Koordination, du bist die ganze Zeit. Du bist gecoacht. Du bist gecoacht. Du bist, gecoacht. Ja. Du bist ein persönlicher Gecoacht. Ja. Ja. Mit, mit Holzmessgerät. Äh, mhm und Suchstoffsättigungsgerät Okay, Ja. Also, und so dann ja. Spitzensportler, Sport oder? Ja, vor allem, sie geben die nachher aus dem Diagramm etwas. In ja, sie, sind so. ja, sie sind natürlich extrem zufrieden. Ja. Schon. Sie sehen natürlich auch, dass dreimal Schwimmen inzwischen Du hast jetzt zwei, dreimal in der Woche geschwimmen? Dreimal. Ja, cool. Okay. <laughs> ja, also dreimal Gym bei der viermal ist fantastisch. Wenn ich dreimal gehe, ist super. Und zweimal ist so hart, damit das ist okay mm -hmm. mm -hmm. no, wir sind wir sind uh, intelligent die checken das schon ผู้ชายแก่ตอกหลักให้กินมารอนีมารอนีอิซเอเซนมารอนี